แจ๊ค แฟนฉันแฉใบเฟิร์นแชะรูปคู่นิกกี้ฟ้องจตุรงค์มันไม่เอาผม เรียกว่ากลายเป็นมุกตลกที่เอาไว้แซวจตุรงค์ โพธารามครับที่ขึ้นชื่อว่าเป็นคุณพ่อที่หวงลูกสาวมากๆยิ่งล่าสุดนั้นใบเฟิร์นพัสกรนะครับลูกสาวสุดที่รัก มีภาพจูบแก้มกับหนุ่มนิกกี้ ณฉัตรเพื่อนในแก๊ง ทำเอาพ่อรงค์นั้นครับออกอาการหวงลูกสาวแถมพูดหยิกแก้มหยอกบอกว่าไม่เอานิกกี้เชียร์แจ๊ค แฟนฉันดีกว่า ล่าสุดนั้นครับแจ๊ค แฟนฉันโพสต์รูปใบเฟิร์นถ่ายรูปคู่กับนิกกี้พร้อมกับแท็กหาจตุรงค์พร้อมเขียนแคปชั่นครับว่าพ่อรงค์ไอ้เฟิร์นมันไม่เอาผมครับแฮชแท็กมันบอกผมสกปรก ซึ่งพ่อรงค์เองนะครับก็เข้ามาคอมเมนต์ว่าไม่ต้องห่วงลูกแจ็คกูไล่ตามกระทืบมันอยู่ จากนั้นครับแจ็คก็เข้ามาคอมเมนต์ตอบว่าขอบคุณครับพ่อเดี๋ยวผมโอนเงินให้ส่วนหนุ่มนิกกี้เองนะครับก็โพสต์ภาพเดียวกันพร้อมกับเขียนแคปชั่นว่าไม่ลองนะอ้วน แม่งานนี้ต้องบอกว่าหนุ่มแจ๊ค แฟนฉันนั้นร้ายกาจร้ายกาจครับเข้าทั้งพ่อรงค์ อีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ